คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสำหรับคนที่จะมาหาสาระในการทำอาหารจากคนที่ทำอาหารไม่เป็น
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนครับ คนโคตรมั่วรั่วทั่วจักรวาล ผม Nanut ครับ
ครับผม John bank เหมือนเดิมนี่จะทำเมนูอะไรครับ
ไปเจอคลิปหนึ่งมา
อืม
โคตรน่าแดกเมนูนี้ มาดู
เมนูนี้อีกแล้วเหรอ
ดูเอาชีสวาง เอาไม้เสียบ
อืม ผมชอบอยู่แล้วด้วยชีสอ่ะ
แล้วแม่ง แล้วแม่งหั่นไว้ เดี๋ยวจุ่มไข่
อืมเอาไปทอดเหรอ
หัวแม่งทอด
อืม
อืม
เฮ้ยเหี้ยแม่งน่ากินว่ะ
โอเค
มันเหมือนนักเก็ตมันไม่ใช่อ่ะโอ้ยเหี้ย
ชีสแม่งอย่างยืด
อืม
เอาเลยวะ ทำไงวะ
เสียบไม้เข้าไป เสียบลึกว่ะ
นะ
เขาใช้ชีสนี้ใช่ป่าวะ
เออเนี่ยแหละเหี้ย
ซื้อมาถูก
โอเคหั่นเลยหั่นสี่
อืม
โอเค
งานดีๆไม่ได้หรอวะ
เฮ้ยเนี่ยแหละ นี่แค่แม่งมีรอยร้าวเลย
อืม
นะ
เหมือนไอติมทุเรียนเลย เอาแล้วชุบ มันจะติดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยเนี่ยแหละ
อืม
อืม
อืม หลุด ลองมั่ง แป้งไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
ใจเย็นไอ้เหี้ยมึงวู่วามมาเนี่ย
โทษโทษโทษ อืม และ
อ่ะเปิดไฟเลย
มึงว่ามันเดือดแล้วเหรอ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
มึงว่ามันเดือดยังมึงเทสดูมั้ย
กูว่าเดือดแล้ว ลงเลย เฮ้ยอะไร
อืม
ลงเลย อือหือ
อืม กำลังสวยเลยอ่ะ
คิดว่าไง
ว่า น่าจะอร่อย ดูจาก ด้วยความเป็นชีสด้วย แต่ชีสนี่มันแดกได้จริงๆใช่ไหม
ได้ดิเฮ้ยแต่กลิ่นหอมดีนะ
อืม
เอาละพอดีแล้ว เข้าแล้วเนี่ย พอปะ พอนะ
อืม อืม โคตรน่ากินเลยว่ะเฮีย ลอง ดิ อืม มัน
อื้อหือ
มันยืดอย่างนี้หรือเปล่าวะชีส
เฮ้ยอะไร
มันเหมือนไม่สุก เหมือนชีสไม่สุกอ่ะ มันกินได้ปะเนี่ย
เฮ้ย กินได้
อืม
ทอดเพิ่มกูว่าชีสแม่งหนาไปเว้ย เราชีสเราทอดชิ้นใหญ่ไปอะ
ลอง อืม
แดกได้ปะ อืม
อืม ต้องทอดหน่อย
อืม
งานยังไม่ยังไม่สุก
ว่ะ ทอดซ้ำป่ะ
อืม
เฮ้ยไม่ทอดซ้ำดีกว่า
เป็นไง ต้องทอดเพิ่มไหม กูว่าต้องทอดเพิ่มหน่อย
อืม
ก็ไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรเฟลเลยอันนี้ เฮ้ยแต่มันก็รสชาติมันก็ดีนะเว้ย
อืม อ่ามันรสชาติโอเค
แต่ รสชาติมันโอเคแต่ว่ามันไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่ อืม
มาก่อน ไม่รู้ชีสที่ซื้อมาไม่รู้ถูกหรือเปล่าไม่รู้มันถูกหรือเปล่าไม่รู้
โคตรมั่วเลยนี่ มึงคิดว่าเมนูนี้เป็นไง
ว่า ตอนนี้ไม่ผ่าน ถ้าเราทอดดีอาจจะผ่านก็ได้แต่ว่าเรา
เออ
มัน ผมทอดเร็วไป ผมไม่ให้ ผมว่าไม่ผ่าน
กูให้ไม่ผ่านกัน แม่งครับ
ประมาณ
สรุปไม่ผ่าน
แต่มัน
ครับ
มันก็น่ากินนะ เดี๋ยวเราไปทอดเพิ่ม น่าจะดีขึ้น
อันนี้คือหลังจากที่เราไปเวฟเพิ่มสักสองนาที
อืม
มันออกมาหน้าตาเป็นนี้เลย ดูชีสอย่างล้นเลย
น่ากินกว่าเดิมเยอะ
ชีสแบบทะลักทะลักออกมาเลย
อืม
อืม
ตรงนี้รสชาติไม่ต่างจากตอนแรกหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวลองเทสดูดิ
อืม ว่าน่ากินกว่าตอนแรกเยอะเลยเนี่ย อืม
เนี่ยคนละเรื่อง
อืม
อร่อยกว่าเยอะ เออ
อืมร้อน
เด็ด
อ่าว่าทอดเร็วไป
เอาขึ้นเร็วไปอ่ะ
อืม อืม อร่อย อร่อยเลยอ่ะ ถ้าใครชอบเลี่ยนๆสไตล์นี้ก็น่าจะอร่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็น่าจะ ไม่โอเค อืม
ว่าโคตรเด็ด ไอ้เหี้ย work อันนี้คือ work เลย
อืม
อันนี้เพิ่มเติมนะครับผมถ้า เอาไปลองทำกันดูก็ ทอดก่อนก็ได้ แล้วค่อยเอาไปเวฟเพิ่มสักสองนาที ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย อร่อยขึ้นเยอะ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม โอเค งั้นก็เราสองคนลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
นะครับ